เปิดคลิปคำพูดนิวเคลียร์อุ้มลูกให้กำลังใจเพชรจ้าในวันที่สูญเสียคุณแม่ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโศกเศร้ากำลังใจจากแฟนคลับและคนใกล้ชิด ก็ยังคงถูกส่งมาให้กับดีเจเพชรจ้ารวมถึงสมาชิกครอบครัวกุศลมโนมัยอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทราบข่าวของการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่สุจินดา หรือที่หลายคนรู้จักในแฮชแท็กของอาม่าพี่เพชรจ้า จากคลิปวิดีโอต่างๆ ในอดีตที่ได้มอบความสนุกสนานอารมณ์ดีให้กับแฟนๆบนโลกโซเชียล โดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ณ วัดเทพศิรินทร์ทางด้านอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษา พร้อมทั้งลูกชายน้องไทก้า ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยและให้กำลังใจสมาชิกครอบครัวกุศลมโนมัยด้วยเช่นกัน พร้อมกันนั้นบนอินสตาแกรมสตอรี่นิวเคลียร์หรรษายังมีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นวินาทีที่นิวเคลียร์เอ่ยคำพูดกับเพชรจ้า ในทำนอง love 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 อยู่ตรงนี้เสมอ พร้อมโอบกอดอดีตสามีอย่างอ่อนโยน เพื่อเป็นกำลังใจขณะที่ฝ่ายชายก็ได้ตอบรับความห่วงใยว่า love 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 thank you.